สวัสดีค่ะนักเรียนคะกลับมาพบกับคลิปที่สามของสัปดาห์นี้กันอีกแล้วนะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งค่ะ เรามาดูโจทย์ปัญหาที่เขาให้มาก่อนนะคะข้อหนึ่งนะคะชั้นวางรองเท้าสองอันยาว หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรแล้วก็ ศูนย์จุดเก้าห้า เมตรค่ะคำถามเขาถามว่าเมื่อนำชั้นวางรองเท้ามาวางต่อกันเนี่ยจะยาวกี่เมตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนนะคะในที่นี้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะนักเรียนคะก็คือชั้นวางรองเท้าสองอันยาว หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรและ ศูนย์จุดเก้าห้า เมตรนั่นเอง ต่อไปก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะตอนนี้นะคะโจทย์ถามเราว่าเมื่อนำชั้นวางรองเท้ามาวางต่อกันยาวกี่เมตรนั่นเองนะคะนี่คือคำถามนะคะก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะนักเรียน เราจะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะตอนนี้นะคะมีแท่งยาวๆอยู่สองอ่าหนึ่งแท่งยาวๆแบ่งเป็นสองสีนะคะตอนนี้ Kru Bumbim จะแบ่งนะคะนักเรียนคะอันแรกนะคะก็คือชั้นวางรองเท้ายาว หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรนะคะก็คือตรงนี้นะคะ หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร อีกส่วนหนึ่งนะคะส่วนที่เป็นสีฟ้าคือชั้นวางรองเท้าที่ยาว ศูนย์จุดเก้าห้า เมตรนั่นเอง ศูนย์จุดเก้าห้า เมตร นะคะอ่า แต่ส่วนส่วนที่โจทย์ต้องการทั้งหมดก็คือตรงนี้นะคะก็คือเขาถามว่าไอ้สองอันเนี้ยยาวต่อกันอ่ะมันยาวกี่เมตร มาที่ขั้นวางแผนอ่ะไม่ใช่วางแผนสิจะมาขั้นแก้ปัญหาแล้วค่ะแก้ปัญหานะคะเราจะเริ่มจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะข้อนี้จากโจทย์ก็คือบวกนะคะนักเรียนคะเพราะเราเรียนกันในเรื่องของการบวกนะประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ บวก ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะะมาดูวิธีทำพร้อมคำตอบที่สำเร็จมาแล้วนะคะวิธีทำก็คือชั้นวางรองเท้าอันแรกได้ยาว หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรแล้วเราก็จะมาบวกอีกอันหนึ่งโจทย์อันที่สองที่เขาบอกว่าชั้นวางรองเท้าอันที่สองยาว ศูนย์จุดเก้าห้า เมตรใช่ไหมคะเมื่อเรานำมาบวกกันอ่ามาบวกกันดูคราวนี้ ศูนย์ บวก ห้า เท่ากับ ห้า ใช่ไหมคะอ่าสองบวก เก้า เท่ากับ สิบเอ็ดอ่าหนึ่งตรงนี้ทดหนึ่งไปนะคะต่อไปหนึ่งก็คือหนึ่งอ่ะแล้วก็มาทดกับหนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้เท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า เมตรเราก็จะมาสรุปคำตอบได้ว่าเมื่อนำชั้นวางรองเท้าสองอันเนี่ยมาวางต่อกันมันก็จะยาว สองจุดหนึ่งห้า เมตรนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเราจะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ ก็จะมาเขียนกันเรียงเรียงไปเลยนะคะ เนื่องจากว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ ใช่ไหมคะ มีค่าประมาณเท่ากับหนึ่งอ่ะและอีกอันนึงก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็มีค่าประมาณเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหนึ่งเหมือนกัน เพราะอะไรนี่ไง เลขเก้า เลขสองอ่ะสองนี้ไม่ต้องตัด ก็ได้เท่ากับหนึ่ง อันนี้เพิ่มอันนี้เป็นหนึ่งหน่วยก็เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ เอาเป็นเลขจำนวนเต็มนะนักเรียน เราก็จะได้ว่า จะได้ว่า จะได้ว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ บวก ศูนย์จุดเก้าห้า มีค่าประมาณเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสอง สองมาจากไหน สองมาจากไอ้เจ้าสองตัวนี้มาบวกกัน ก็จะได้คำตอบตรงนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้น สองจุดหนึ่งห้า เนี่ยก็จะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลถูกต้องไหมคะ ก็คือคำตอบของไอ้ตัวชั้นวางรองเท้าเมื่อกี้ สองจุดหนึ่งห้า เมตรอ่ะ ถ้าประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มก็จะได้เท่ากับสองนั่นแหละ เพราะว่า สองจุดหนึ่งห้า อ่ะ สองจุดหนึ่งห้า ใช่ไหมคะ เลขตรงนี้มันก็คือเลขหนึ่งยังไงมันก็ไม่ตัดตรงนี้ขึ้นอยู่แล้ว มันก็ต้องค่าเท่าเดิมใช่ไหมคะ มันก็จะต้องเท่ากับสองนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ โจทย์ให้มาว่ากระเป๋าของกิฟหนัก สองจุดสี่ กิโลกรัม กระเป๋าของแหม่มหนักกว่าของกิฟ ศูนย์จุดหกเจ็ด กิโลกรัม เขาต้องการรู้ว่ากระเป๋าของแหม่มเนี่ยหนักกี่กิโลกรัม อ่า เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องมาหาอะไรคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้คืออะไร ก็คือตรงนี้ค่ะ กระเป๋าของกิฟหนัก สองจุดสี่ กิโลกรัม และกระเป๋าของแหม่มหนักกว่าของกิฟ ศูนย์จุดหกเจ็ด กิโลกรัม อ่ะ และอย่างที่สองก็คือสิ่งที่โจทย์เขาถาม อ่ะ ตอนนี้เขาถามอะไรเขาถามว่ากระเป๋าของแหม่มเนี่ยหนักกี่กิโลกรัม คือเขาต้องการรู้ว่าหนักกว่ากี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะ เรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ อ่า มาดูกันที่กราฟตรงนี้นะคะ นักเรียนคะ อันแรกสีแดงๆนี้นะคะ สีแดงๆก็คืออะไร กระเป๋าของกิฟ อ่า กระเป๋าของกิฟหนักเท่าไหร่ สองจุดสี่ และอันที่สองส่วนที่สอง ก็ตรงนี้ก็คือกระเป๋าของแหม่มใช่ไหม อ่า เนี่ย เนี่ยกระเป๋าของแหม่ม ไอ้ตรงสีม่วงๆเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือกระเป๋าของแหม่มที่เขาถามไง อ่ะ ว่าตรงเนี้ยคือเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เขาให้มาส่วนไหน เขาให้มาส่วนนี้ เขาบอกว่าหนักกว่าเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหกเจ็ด อ่ะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ล่ะ มันเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหากันนะคะ จากข้อนี้นะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองจุดสี่ บวก ศูนย์จุดหกเจ็ด อ่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ กระเป๋าของกิฟหนัก สองจุดสี่ศูนย์ กิโลกรัม อ่ะ สี่สิบ ศูนย์มาจากไหน สองจุดสี่ มันก็คือ สองจุดสี่ศูนย์ นะคะนักเรียน และกระเป๋าของแหม่มหนักกว่าของกิฟ ศูนย์จุดหกเจ็ด กิโลกรัม อ่ะ เพราะฉะนั้นพอเรามาหากันนะคะ ก็คือเราเอามาบวกกันนั่นแหละค่ะนักเรียนคะ ศูนย์บวกกับเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ อ่ะ หกบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบ ก็เป็นศูนย์ทดหนึ่ง และคราวนี้ค่ะ สองมาบวกกับหนึ่งตรงทดตรงนี้ก็จะได้เท่ากับสาม คำตอบของเรา เราก็จะรู้แล้วว่ากระเป๋าของแหม่มเนี่ยหนัก สามจุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัม อ่า ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะนักเรียนคะเรามาดูกันนะคะ เนื่องจากเท่าไหร่คะสองอ่ะ สองจุดสี่ ใช่ไหมคะ สองจุดสี่ มีค่าประมาณเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสอง เพราะอะไร นี่ค่ะ เลขหลังจุดทศนิยมเป็นเลขสี่ ก็คือไม่ได้มีค่ามากกว่าห้าหรือเกินห้า เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ก็ต้องเท่าเดิมนะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือ ศูนย์ จุดเท่าไหร่คะ หกเจ็ด มีค่าประมาณเท่ากับหนึ่งอ่ะ เพราะอะไร เลขตรงนี้คือเลขหก มีค่ามากกว่าห้าใช่ไหมคะ เราก็ต้องโดดเลขตัวนี้เป็นหนึ่งหน่วย ก็จะได้เท่ากับเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าเท่าไหร่คะอ่ะดังนั้น ดังนั้นไว้ก่อนนะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สองจุดสี่ บวกกับ ศูนย์จุดหกเจ็ด มีค่าประมาณเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามอ่ะเพราะว่าคำตอบของเราคือเท่าไหร่ คำตอบของเราก็คือ สามจุดศูนย์เจ็ด ใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้ดูนะ สามจุดศูนย์เจ็ด เลขหลังตรงเนี้ยเป็นเลขศูนย์ เราไม่ต้องเพิ่มอะไรเข้าไป เพราะว่ามันต่ำกว่าห้าใช่ไหมคะคำตอบมันก็เลยได้ตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็นการทำค่าประมาณนะคะนักเรียน โอเคค่ะ จบกันไปอย่างรวดเร็วนะคะ กับคลิปโจทย์ปัญหาการบวกทศนิยมนะคะ Kru Bumbim คิดว่านักเรียนก็น่าจะเข้าใจเลยเนาะ เพราะว่าหลักการบวกการลบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ ถ้านักเรียนยังรู้สึกสับสนงงงวยอะไรก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ในช่อง YouTube Kru Bumbim ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเรียนกันในเรื่องของการลบทศนิยมนะคะ เป็นโจทย์ปัญหานะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ